เอาละครับ มาดูส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเวอร์ชัน2 อันนี้สูตรเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะ คืออยู่ขึ้นกับว่านักเรียนเนี่ยจะเอาไปใช้งานแบบไหนครับ คราวที่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ในวงเล็บเดียวกันใช่ปะแล้วก็ลบ x bar หรือว่าลบ mu เนี่ย แต่อันนี้มันจะแยกครับ เราดูฮะยังเหมือนเดิมครับ SD เหมือนเดิมนะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานครับสูตรจะเป็นอย่างนี้ฮะ ทุกอย่างอย่างตรงนี้ยังเหมือนเดิมหมดนะ ก็คือ sigma เท่ากับ root summation xi i ตั้งแต่ 1 ถึง n นะครับ ทีนี้ xi กำลัง2เนี่ยจะถูกแยกมาแล้ว จะไม่อยู่ในวงเล็บนะครับ แล้วก็ส่วนด้วย n เลย จากนั้นค่อยไปลบด้วย มิวกำลังสอง ข้อดีก็คือมันจะคิดง่ายขึ้นครับ ก็คือไม่ต้องไปนั่งลบให้เสียเวลา คือมีข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยยกกำลังสองให้เสร็จแล้วบวกกันไปเลยนะ ได้เท่าไหร่ค่อยไปลบกับมิวกำลังสองหรือว่าค่าเฉลี่ย แต่ปัญหาก็คือถ้าข้อนั้นเนี่ยตัวเลขมันเยอะ เราก็จะคำนวณเลขที่มันเยอะไปด้วยนะครับ ส่วนของตัวอย่างก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่แยกครับ คือแยกวงไม่อยู่ในวงเล็บเดียวกันก็จริงนะ แต่ n เนี่ยยังตามไปหลอกหลอนอยู่กับ x bar ด้วย เพราะฉะนั้นสูตรจะเป็นอย่างนี้นะ บางคนบอกหนูขอกลับไปใช้สูตรคลิปที่แล้วได้ไหมคำตอบคือได้นะครับ <laughs> แล้วแต่เรานะ แล้วแต่เรา แต่เราอันนี้ครูสอนเพื่อให้เรารู้ว่ามันมีหลายสูตรนะครับ อ่ะ มาลองดู อันนี้เขาบอกว่าที่อำเภอแม่ริมเนี่ยนะครับ มีการเลือกช่วงเวลาเลือกช่วงเวลา แสดงว่าใช้ซิกมาหรือว่าใช้ s ครับใช้ s นะ เป็นเวลาดังนี้ อันนี้คืออุณหภูมิให้หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ก็เหมือนเดิมครับ สูตรนี้นะ สูตรใหม่ของเรา ลองคำนวณดู จะใช้แบบนี้นะครับ ก็คือเอา xi มาตั้งก่อน ก็คือมีอุณหภูมิเป็นเท่าไหร่บ้าง นี่คือครูเอาจากแนวนอนมาเขียนเป็นแนวตั้งนะ เพราะว่าครูต้องการหาที่มันยกกำลังสองนะครับ ครูเอาข้อมูลแต่ละตัวไปยกกำลังสองครับ 27กำลังสองเป็นเท่านี้ 26กำลังสอง 29กำลังสอง ไล่ไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมดนะ จากนั้นครับครูได้กำลังสองมาแล้ว เดี๋ยวครูค่อยบวกนะ ครูจะหา x bar ครับ x bar เนี่ยคือเอาข้อมูลทุกตัวมาบวกกันใช่ปะแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูล ซึ่งข้อมูลของครูเนี่ยเดิมมันคือสีส้ม ครูก็มาบวกกัน หารด้วยจำนวนข้อมูลนะครับ ส่วนอันนี้ xi กำลังสองครูบวกเลยก็ได้อะจะได้ไม่เสียเวลา อันนี้นะบวกกันนะครับได้ 7,298 โอเค ทดไปก่อน x bar ครับจำนวนข้อมูลทั้งหมดบวกกันหารด้วยขอโทษทีครับ ข้อมูลทุกตัวบวกกันหารด้วยจำนวนข้อมูล ก็คือมี 10 ตัวก็หารด้วย 10ดังนั้นตัดกันแล้วก็เลยได้เป็น 27 นะครูได้ x bar แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ครูก็ได้มาแล้วใช่ปะเพราะฉะนั้นครูก็เข้าสูตรได้เลย ก็จะเป็น 7,298 ลบด้วยจำนวนข้อมูลคือมี 10 ตัว คูณกับ x bar คือ 270 โทษทีครับ x bar คือ 27 นะ แล้วก็ยกกำลัง 2 ส่วนด้วย n ลบ1ก็คือ 10ลบ1นะคำนวณออกมาครับ ณ ตรงนี้นะครับ มันได้ออกมาเป็น 729 คูณ 10 ก็เลยเป็น 7,290 นะครับ ส่วนด้วย 9 เพราะว่า 10ลบ1เหลือ 9 เนาะ ข้างบนลบกันครับ เหลือ8ส่วน9ครูก็เอา8ส่วน9หารกัน ได้เท่าไหร่ถอดรูทคำตอบได้ประมาณ 0.94 องศาครับ จะเห็นได้ว่า ขั้นตอนคำนวณสั้นลง แต่ว่าไอ้เลขตรงนี้เป็นไง เยอะขึ้นนะ อันนี้ก็อยู่ที่นักเรียนชอบนะครับ ส่วนอีก 2 ข้อที่เหลือ 2 หรือ 3 ข้อที่เหลือเนี่ยอยากให้นักเรียนทำเองนะ เพราะว่าขั้นตอนกระบวนการทั้งหมดเหมือนกัน ดังนั้นข้อที่เหลือครูจะกดเฉลยอย่างเดียว นะจ๊ะ มา ข้อนี้ก็คล้ายกันนะ ลองทำเองดูนะครับ กด pause แล้วทำได้เลย สมมุติเสร็จแล้วนะ ก็ใช้ s เหมือนเดิมเนาะสูตรนี้ ครูก็เอาข้อมูลแต่ละตัวมาเขียนครับ นี่นะแต่ละเดือน แล้วก็ไปยกกำลังสองได้เป็นแบบนี้ จากนั้นครูก็ หาค่าเฉลี่ยโดยการเอาสีส้มมาบวกกัน นะครับ ส่วนในสูตรตรงนี้นะกำลังสองครูเอาตรงนี้มาบวกกันนะ ถ้าครูคำนวณเลขตัวไหนผิดบอกนะ มันเยอะเลขมันเยอะครูอาจจะพลาดได้ นะครับอ่ะลองดูครับ ค่าเฉลี่ยเอา 3,115 หารด้วยจำนวนข้อมูลก็คือ 6 ตัว 6 เดือนนะนั้นตรงนี้จะได้ออกมาเป็น 519.167 นะครับ เป็นค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นสีน้ำเงินของครูเนี่ยบวกกันเมื่อกี้ได้ 2 ล้านกว่าใช่ปะลบด้วย n ก็คือ 6 ไปคูณกับ x bar กำลัง2ก็คือ 519.167 ยกกำลัง2ส่วนด้วย 6 ลบ1นะครับก็คือ 5 นั่นเองเพราะฉะนั้นพอคำนวณออกมาแล้วนะครับคำตอบจะได้ประมาณ 423.95 ครับ ผ่านนะ ข้อนี้คล้ายกันมากกด pause แล้วทดลองทำเองครับ สมมติว่าเสร็จแล้วเนาะก็คือเอาข้อมูลแต่ละตัวมาเขียน แล้วก็ยกกำลังสอง จากนั้นหาค่าเฉลี่ยโดยการเอามาบวกกันให้หมด ใช่ไหมสีส้มที่ได้มาหารด้วยจำนวนข้อมูลคือ 6 ได้ค่าเฉลี่ยมา เอา 2 ล้านไปใส่นะครับ แล้วก็ทำไงต่อ คูณ 6 ไปคูณกับ 672.3 ยกกำลังสองแล้วก็ส่วนด้วย6ลบ1นะครับ นั้นลบกันแล้วคำตอบจะได้ประมาณ 164.05 จ้า เป็นอันจบนะ